วัดดอยแม่ปั๋งอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ไป อ่า อย่างก็
หลวงปู่แหวน
หลวงปู่แหวนเราจะไปกราบอ่าสถูปใช่ไหม
วัด มันเปิ้นมีพิพิธภัณฑ์เปิ้นมีพิพิธภัณฑ์
เอ้ยไม่ใช่สถูปเป็น พิพิธภัณฑ์เราก็มา
แล้วก็เป็นกุฏิ
เป็นกุฏิแล้ว
ที่ท่านเคย
อ่าไม่ไม่ฉันเคยมาครั้งหนึ่งอ่ะมันจะมีอะไรนะที่
ไม่เจ็บแอลเหรอคะอุ้มเมืองสิคะ
อ่า
ตรงๆ
ก็จะมีเป็นอะไรอย่างก็ ที่พำนักอะไข่มาก็ มันจะมีอยู่ข้างในอ่ะ
อืม เอาอีกเดี๋ยวไปไม่พอกุฏิที่หลวงปู่แหวนเคยอยู่กับสถูปนะเจ้านะเตรียมดอกไม้สีขาวโอเดสสีม่วงของพี่ตรงไป
เออ
เจ้า
นี่ค่ะ
กรุณาอยู่ในความสงบนะเจ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เจ้านี่กุฏิเดี๋ยวน้องโอเดสขออนุญาตปาไปทางในนะเจ้า นี่กุฏิหลวงพ่อ
เธอจะทอดเกิบก่อน
ทอดกาพี่ตรง
อ่ะ
ครับ
ขึ้นไป
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องกลับกล้องเหรออ่ะ
ชีบอก กำอย่างอ่ะ น้ำไว้สาเจ้า นี่เปิ้ก็จะมี
เอาไปกัน เอากล้องหน้าเลยก่อนมันจะได้มีมือตัวเอง ใส่บนพี่น้อง
ขึ้นมานะคะ
อยู่ในความสงบ เขาเปลี่ยนกันไวบอกพี่ตรง
เออตั้งกล้องเลย
กล้องตั้งอะไรอีก
เจ้า
อ๋อโอเคโอเค
มากับสองคนพี่น้องกับอยากะโอ้โหเว้ยมือบังเป็นหยัง
งามพอดีไหมบโลกโคขากน้อยนะเจ้า
รูปปั้นหุ่นขี้ผึ้ง เหมือนเหมือน เหมือนขนาด
พี่น้องเจ้าไผ่ใครได้อย่างอธิษฐานเอาเนอะเจ้าเนาะ คือความร่มเย็นความเป็นสุขสบายใจสุขภาพแข็งแรงนะเจ้า สวัสดีเจ้า
ถ่ายคลิปลงในนี่นะคะ
เจ้า
เออ
แม่แม่ไปตอนไหนมาเจ้า
แม่กับมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยยังไม่ปิ๊กกับเรียนเลย
หนูเขามางานเจ้าหนูเขามางานเขาดำก็เลยลวดไก่วาดสองคนพี่น้องก็เลยว่าเขาแวะกราบหลวงปู่เนาะอีเนาะ
ค่ะ เออวันที่สิบสองเห็นเอ่อกองทัพไอ้สามสามกองทัพที่สามสิบสองเขาจะว่าจะมาไทยก็จะมาไทย
อืม
อืม
ที่ทุกอันเนี่ยทุกที่เลย
ที่ที่ในหลวงเพิ่นเคยเสด็จ
ที่ในหลวงก็เคยเสด็จมา
อ๋อเจ้า
อ๋อเจ้า
ถ่ายเป็นออกออกต่างประเทศเลย
ใช่ใช่เพราะวัดนี้เนาะแต่ก่อนนี้ในหลวงเพิ่นเสด็จประมาณในหลวงเพิ่นศรัทธามาก
แม่นแม่นจ้ะ
แต่ก่อนหน่วยงานเนี่ยอยาก
ใช่
น่าเอาเป็นคนเมืองเนาะ
แม่นแม่นละถูกละ
เจ้า
เอามาถูกทางแล้ว
อืม เข้ามาถูกทาง
เจ้าโอเดสมาครับพี่สาวสองพันกับน้องต้นเขานั่นแล้วก็แยกกันมา
นี่ไหนพี่สาวสองพันอยู่ไหน
พี่สาวพันกลับก่อนเจ้าแกจะต้องไปงานที่แม่สอง
มันขึ้นในเฟซอีปีเนี่ยบ่อยมากพี่สาวสองพันเนี่ยมันเป็น
ตะกี้กินข้าวด้วยกันแล้วแกฟังไปเตรียมตัววันพุกจะไป
เจ้า
พี่สาวสองพันนะเออเคยได้เห็นอยู่ในหันหรอในเฟซออกเฟซบ่อยมากมันเด้งขึ้น
งาน แม่ฮ่องสอน
แล้วน้องพอดีเป็นญาติน้องต้น
มาในเฟซ อ๋อญาติน้องต้น
เจ้า
น้องต้นมาขายครัวขายร้านอาหารใช่หรอ
ขายกาแฟเจ้า
น้องต้นเปิดกาแฟเจ้า
เออร้านกาแฟแม่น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 ละอืม
เจ้า
มีโอกาสก็ลองไปจิมกาแฟอร่อย
แถวแถวไหนก็ล่ะ
สาธุบุญแต่นะเจ้าได้เจอกันเจ้า
อ่า
แถวไหนลูกแถวไหน
อ่า เส้นสะเมิงที่เราจะไป
ที่สะเมิง
อย่างก็ปางจางอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อแป้ริมเจ้าเหรอคะ
เจ้า
เออเออ
เออเป็นห้องแม่แรมแต่พัน
แม่แรม
แม่ริมนะเนาะเจ้าอำเภอแม่ริม
แม่ริมแม่แรมนั่นแหละน้องแนนน้องแนนมันไปถ่ายเนื้อหันวันนั้น
ใช่น้องแนนก็ไปแอลหา
แมนค่ะ
น้องแนนเออเพิ่นไปถ่าย
กันเจ้า
เขากับมูเดียวกันเนี่ย
นั่น เออเขาไปมูเดียวกันแม่ละเขาไปถ่ายเออนั่นแหละเคย
วนเวียนวนไปกันมาเนี่ยกะ
ไป
เห็นอยู่ไป
เจ้าโอ
เดี๋ยวกลับลูก
ก็ไป
เค
เอาดอกไหว้หลวงปู่
เข้าไปตังในเนี่ย เข้าไปในเย็น
เจ้าเดี๋ยวน้องไปทางไหน
นี่นะเจ้าเดี๋ยวเราจะซูมสมาร์ทนะ อันนี้เป็นหุ่นขี้ผึ้ง แต่ว่า กระจกมันสะท้อนน่ะ
เอาภาพคุณหมอพี่เอาภาพคุณหมอเออ
นี่เจ้านี่สาธุบุญ นักบุญแห่งล้านนา
นี่
ใช่กะ
เพิ่นบอกว่า
นี่เจ้าอันนี้เป็นเก้าอี้
กองทัพธรรมอืม
เก้าอี้ที่ที่อ่านหลวงปู่เคยนั่งเจ้านี่เจ้า
หลวงปู่เคยนั่ง
หุ่นขี้ผึ้งก็จะมี นะกะ
อ๋อข้างหลังเป็นกุฏิ
เนี่ยถ้าเปิ้นอยู่เปิ้นก็จะ อยู่ที่นี่เลยเจ้า นี่กะ
มีรูปสมัยหลวงปู่ยัง ทรงธาตุขันธ์อยู่ยะกะ
นี่เจ้า
เดี๋ยวเราปิดท้ายที่ภาพนี้แล้วเดี๋ยวเราปากันไปสถูป ตรงท้าย
เจ้าระหว่างทางที่เราจะเดินเข้าไป
สถูป
สถูป และก็ปรมพิธีการประกอบพิธีกรรมอะไร
สมัยก่อนพี่อยากสมัยก่อน
สมัยอันที่เปิ้นอยู่เอียเนาะ
สมัยก่อนเปิ้นพระราชทานเพลิงศพพี่สงแล้วก่อนใน
นี่เจ้า
ในหลวงเสด็จมาเองตรงเห็นรูปไปจ้ะในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จมาเอง
ใครบักเกยมาก็ลองมาพอนะเจ้านะ
ร่มรื่นเนาะ
ร่มรื่นมาก อยู่ที่ดังแม่ป่อยค่ะ
ดอยแม่ปัง
ก็คือสร้างครอบ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ก็คือมีศรัทธาเนาะทั่วทั่วที่ทุกที่ไงเจ้าคือคือหลวงปู่อ่ะคนที่แบบสร้างๆไปแล้วก็แล้วไปกับเขาไปเนี้ยเสร็จแล้วก็ตั้งนี่เป็นสถานเป็นน่าจะเป็นสถานที่ที่
อ่ะ อ่ะ อืมอืมอืม อืม เผา
ประชุมเพลิงนี่นะเจ้าพระราชทานเพลิงเสร็จแล้วอัฐิอะไรเป็นตัวเก็บไว้นี่ไงเจ้า
อันนั้นแหละค่ะ อันน่ะ ก็เลยก็เลยสร้างเป็น
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าอิงทางเหนือนิดนี้คือเหมือนว่าทำเป็นกู่ครอบตำแหน่ง
เป็นกูเป็นเจดีย์ไอ้เจ้าที่ใช่ใช่
ตำแหน่งเดิมที่เคยเผาที่เคยเป็นเมรุอ่าอ่าพี่ก็คิดอย่างนี้พี่ก็แบบเมื่อกี้พี่ก็เดินหา
หนูคิดว่าหนูคิดว่า คือข้อมูลมันมาจากหลายที่นะเจ้าบางจุดก็ได้
อ่าฮะอ่า
Google อีกอะ
พี่ก็เดินหาเอ๊ะมันก็มาเห็นถ้าอย่างของ เอ่อครูบาศรีวิชัยที่วัดเอ่อพระนางจามวัดพระนางจาม
วัดบ้านปาง พระนางจามเป็นที่เผา
นั่นแหละท่านก็จะมีกู่ขาวที่ว่าเผาตรงนั้นแล้วก็สร้างกู่ครอบทีนี้ก็เลยหาว่าเอ๊ะหลวงปู่แหวนเนี่ยเมก็เขียนว่าพระเมรุแล้วคือตรงไหนเขาก็นี้อย่างนี้แล้วเขาสงสัยว่าน่าจะเป็นตรงนี้แล้วเขาสร้างข้อเขาสร้างข้ออย่างอืย่างอย่างความรู้เพิ่มเติมที่น้องว่าในหลวงที่จะให้เอาใส่ในนี้บรรจุเป็นอัฐิ
เจ้า อ๋อเจ้า เจ้า อ ม เอ่อตามประวัติที่พี่โอ
อ่า
ตาม
นี่
ตามประวัติที่เหรอ
เออ เอาป้ายของน้อยเขามาหลบอยู่นี่นี่ไงที่บรรจุอัฐิ
ว่าว่าไงครับ
เขียนว่าอย่างนั้น
ที่บรรจุอัฐิ
อ่าที่ว่าจวนที่หลวงปู่แหวนใช่ก็แสดงว่าตรงเนี้ยเจ้าตรงเนี้ยเจ้า
อ่า อ่า อันนี้ อ่าอ่า
โอ้ที่ป้ายเขามาหลบอยู่นี่แล้วก็เดินหายแล้วคือ
ใช่
อืม
อะไร
เขาก็เดินหาแล้วเขาก็มาไหว้
นี่ค่ะอ๋อนี่คือที่
อืม
ถูกที่แล้วล่ะ
บรรจุอัฐิเลย
เออน่าน่า
เจ้า
แล้วคนนี้
น่าจะใช่พี่ก็มาดูในนั้นพี่ก็ว่านี่คือส่วนหนึ่งของกระดูกหรืออัฐิของของหลวงปู่แหวน
น่าจะเป็นอัฐบริขารเจ้า
ที่กลายเป็นพระธาตุ
อัฐบริขารรวมถึงพระธาตุของหลวงปู่หนูคิด
ใช่
บางส่วนเนาะ
เพราะว่าจะจะออกมาเป็นพระธาตุแค่สามสามเม็ด
เจ้า อืม
อืม
ที่อยู่ตรงนี้เนาะน้องได้ดูอย่างกันแล้วน้องเห็น
เจ้า นะ มาดูพระธาตุเจ้าหนูก็กำลังมานี่เจ้ากำลังมา
ขึ้นมา ขึ้นมาอ่า เนี่ยคืออันที่สามเนี่ยพี่ก็ต้องได้ส่องแว่นตาดูนะเพราะว่าอันที่สามน่าจะเป็นแบบอัฐิของของหลวงปู่เนี่ยใส่จนกลายเป็นพระธาตุแต่อันที่หนึ่งอันที่สองนี่ยังเป็นอัฐิทั่วไปอย่างเงี้ยอันที่หนึ่งเก็บ
อืม เจ้า กำลังเริ่มเปลี่ยนเนาะ
เออเออบัดได้เริ่มเปลี่ยนคือบางส่วนที่เขาเก็บมาว่าอันที่หนึ่งพระธาตุอัฐิธรรมดาอันที่สองที่แยกมาเขาเก็บมาบางส่วนเนาะให้คนได้ดู
อ๋อเจ้า เจ้า โอ้สาธุเจ้าสาธุ
และอันที่สามได้อัฐิที่เป็นพระธาตุคำว่าอัฐิเป็นพระธาตุคือใส
เจ้า อืม
เขาขึ้นขึ้นไปดูได้คือเหยียบเหยียบขึ้นไปอันนี้ไม่ได้เป็นอะไรมีแค่พื้นมาได้
ถูกไหมเจ้า
เออพี่ก็
ได้เนาะ สาธุสาธุขอให้
จะดีเลยมีคนจะแลกเปลี่ยนความรู้
ขอให้ร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขเจ้าอยู่เจริญในธรรมสาธุ
เอออยู่สุข มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ
เสร็จเรียบร้อยสำหรับทริปไหว้พระทำบุญของเฮา
เจ้า
ปิกเจียงใหม่ก่อนนะเจ้า
เจ้านี่เจ้าภาพหลวงปู่แหวน เจ้า
โอเค บ๊ายบาย
มีความสุขกายสุขใจสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า